Phone setting อ๋อ นี่ผมเคยเล่นอยู่เคยเล่นอยู่คุณผู้ชมดูนะ นี่นี่ผมเลือกเดี๋ยวผมเลือกโทรศัพท์ไปดูเทเวอร์ดูนะ นี่ถ้าผมหยิบขึ้นมา มันจะเป็นมือถือของเทเวอร์นะคุณผู้ชม อันนี้เป็นมือถืออะไรของใครก็ไม่รู้คุณผู้ชมกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้ผมโอวันมาแล้วจะมาแบบเหมือนเป็นการสอนลง mod ซึ่ง mod เนี่ยมันเป็น mod ที่แบบใครแบบไม่ได้คิดจะเล่นตัวออนไลน์อยู่แล้ว แล้วก็แบบกำลังจะแบบเริ่มเบื่อและเริ่มเบื่อตัวออฟไลน์ก็อยากให้ลองเล่นตัวนี้นะเพราะว่าผมเล่นมาแล้วก็ติดมาคุณผู้ชมผมก็รู้สึกว่าเอออยากจะแบ่งปันนะก็เลยจะมาทำคลิปสอนนะคุณผู้ชม ก็ไอ้ mod ตัวเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆประมาณแบบเราจะมีพลังเป็นพระเจ้ามึงจะทำอะไรกับ mod แบบกับตัวเกมได้หมดเลยนะคุณผู้ชมเออผู้ติดอ่างเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไปแล้วคุณผู้ชมสมมติถ้าใครขี้เกียจกดลิงก์ก็เอาเนี่ยพิมพ์ตัวเนี้ยไปนะคุณผู้ชมเนี่ย Enchant Narrative Trailer Trainer อะไรสักอย่างนะกดดาวน์โหลดไปคุณผู้ชมไฟล์โคตรเล็กผมพูดเลยเปิดปุ๊บแล้วเราก็จริงๆอ่ะมันจะโหลดให้เราทั้งหมดสี่ตัวนะคุณผู้ชมจะมีตัวจุดๆๆแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ read me read on read me นี่ว่ะเออคือจริงๆอ่ะไอ้ตัวเนี้ยไม่ไม่จำเป็นต้องใช้นะคุณผู้ชมจะลบทิ้งก็ได้จะเก็บไว้ก็ได้นะแล้วก็ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้นะคุณผู้ชม แล้วก็เสร็จแล้วแค่นี้แหละอืมส่วนอันดับต่อไปแล้วก็เปิด Steam นะคุณผู้ชม แล้วก็ไปที่คลังกดคลิกขวาคุณสมบัติไฟล์ภายในเครื่องเปิดหา แล้วก็ผมเคยลงไปแล้วนะคุณผู้ชม สมมติถ้าใครเคยลงเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมแป๊บนึงผมขอเปิดตัวนี้ก่อนนี่แล้วก็กดตัวนี้มานะคุณผู้ชมไม่ไม่ต้องกด copy นะคุณผู้ชมกดลากมาเลยเนี่ยเนี่ยเห็นปะผมเคยลงมาแล้วคุณผู้ชม แต่ลบยังไงก็ลบไม่ออกอ่ะแล้วก็แบบแต่สมมติถ้าเราลบไปแล้วอ่ะแล้วมันก็จะไม่สามารถกดใช้ได้นะคุณผู้ชมเหมือนตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องลง mod พื้นฐานนะคุณผู้ชมเพราะว่าคือผมเล่น mod แล้วก็มีปัญหามันเข้าเกมไม่ได้ผมก็เลย คือผมก็ลบ mod ลบลบ mod เฉยๆก็ไปกดหาดูนะว่าเอ้ยกูลงไว้วันไหนวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ผมก็ไปกดลบนั่นแหละไอ้เหี้ยคือไม่อยากโหลดใหม่เอาง่ายๆก็น่าจะจบไปแหละแค่นี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเปิดเข้าตัวเกมแล้วคุณผู้ชม ก็เอ่อที่เห็นผมเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ใช่นะคุณผู้ชมคือมันอาจจะดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แต่เป็นอีกวันหนึ่งนะคุณผู้ชมก็คือผมได้เข้ามา test mod ใช่ไหมคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันมีอะไรเหลืองๆขึ้นตรงใต้จอก็คือผมขอกดปิดนะคุณผู้ชมคือผมเข้ามา test นั่นแหละว่ามันเล่นได้หรือเปล่าผมจะกดไปที่ reset all setting นะก็คือ reset setting ทั้งหมดนะเพราะว่าผมก็เข้ามา test ว่าอันนี้ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าก็สรุปเออไม่มีปัญหานะคุณผู้ชมมา reset ไปหมดเลยนะคุณผู้ชมอันนี้คือเป็นแบบตัวปกตินะก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยให้เพื่อนๆกด shift แล้วก็ เอฟ สี่ นะคุณผู้ชมหรือว่าใครจะตั้งไปอย่างอื่นก็ตั้งได้หมดนะคุณผู้ชม มาก็คือเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งสอนลงไปใช่ไหมแล้วก็แบบไม่มีเวลาตัดคลิปบวกกับง่วงการบ้านก็เยอะโอ้โหคือแบบต้องขออภัยนะคุณผู้ชมถ้าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะก็แล้วแหละเอาเป็นว่าเราปล่อยไว้ก่อนนะคุณผู้ชมคือวันนี้ผมต้องรีบสอนแล้วก็รีบตัดคลิปแล้วก็รีบไปหาทำการบ้านแล้วก็นอนนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็ไม่เชิงว่าดึกแต่ว่าผมก็มีอีกหลายอย่างที่ไปทำนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราจะมาเริ่มสอนนะคุณผู้ชมเอาเป็นคร่าวๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมเองผมก็ไม่ใช่ว่ารู้ทุกอย่างนะคุณผู้ชมอันดับแรกเนี่ยจะเป็น player ใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะมีนะว่า player appearance อะไรสักอย่างอะไรเป็น skin เกี่ยวกับการแบบปรับแต่ง skin นะคุณผู้ชมดูเห็นปะเนี่ยคือเป็น player animal เอ็น พี ซี คือมันใช่เราเลือกได้หมดนะคุณผู้ชมว่าเราอยากเป็นอะไรนี่เป็น Michael Franklin อะไรหลายๆอย่างผมจะขอไม่เปลี่ยนนะขี้เกียจเปลี่ยนอะไรเอาเป็นประมาณนี้เออลืมบอกอย่างหนึ่งนะก็คือมันจะมีให้เสกเงินนะคุณผู้ชมอันเนี้ยเป็นไฟล์พูอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะไอไออันไออันเนี้ยผมเคยแปลนะคุณผู้ชม no fall damage อ่ะเป็นแบบไม่รู้อ่านถูกไหมแต่ว่าเวลาตัวเราตกจากที่สูงเราจะแบบไม่เสีย damage นะคุณผู้ชมแล้วก็เป็น location นะคุณผู้ชม อันนี้ให้กดไปตรงตัว P นะคุณผู้ชมแล้วเราก็คือผมไม่ค่อยมีเวลาสอนผมก็ต้องรีบสอนนะคุณผู้ชมเอาเป็น เอาไปตรงนี้กันชมดูถ้าไปถ้ามาตรงนี้ใช่ปะแล้วก็กดว่า teleport to marker ใช่ไหมอ่ะประมาณนี้กันนะคุณผู้ชมสำหรับตัว mark นะมันก็ไปได้หมดคุณผู้ชมอันนี้อาจจะเป็นอะไรผมไม่รู้จ้ะคุณผู้ชมส่วนอันนี้ก็จะเป็น go to list เออเหมือนจะแบบสมมติถ้าผมเพิ่งขึ้นรถคันหนึ่งไปใช่ไหมแล้วผมก็ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะผมขึ้นรถคันใหม่คันหนึ่งแล้วผมกดไปตรงเนี้ยแล้วผมกด enter ไปอ่ะผมก็จะไปโผล่ที่รถคันเก่าของผมนะคุณผู้ชมไปโผล่หรือว่าจะดึงรถกลับมาอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นรถไงผมเข้ามาเฉยๆนะคุณผู้ชมอันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนี่จะเป็นไอ้นี่คุณผู้ชมรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันเป็นอะไรรู้ป่ะเอออันเนี้ยไฟ ammo ก็คือแบบกระสุนเต็มอันนี้คือลบกระสุนนะอันนี้แบบให้กระสุนเต็มทั้งหมดคุณผู้ชมแล้วก็ save อะไรสักอย่างกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมันก็มีหลายอย่างคุณผู้ชมอันนี้คือ Infinity Armor ผมแนะนำให้เปิดนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะแบบคำว่า Armor หรือ Ammo นี่แหละมันจะเป็นเหมือนกระสุนนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเหมือน damage นะคุณผู้ชมอ่ะผมจะลองกดเป็น damage คูณร้อยไปเลยคูณพันนะโอ้โหนี่ damage กูไอ้เหี้ยอันนี้เป็น gravity gun ก็น่าน่าจะเป็นปืนที่แบบเรายิงแล้วมันมันไม่เด้งจริงป่ะดูดิเดี๋ยวดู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 น่าจะใช่นะคุณผู้ชมนี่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 อันนี้ตัวตึงคุณผู้ชม Fire Armor นะผมไม่รู้กันว่าจะอ่านว่า Ammo หรือ Armor ผมความเป็น Armor นะคุณผู้ชมดูดูนะดูนะดูดูคุณผู้ชมดูโอ้โหไอ้เหี้ยติดไฟอ่ะคือคิดดูดิโคตรเฟี้ยวอ่ะหลายอย่างเป็นหลายอย่างอันนี้เป็นเกี่ยวกับบอดี้การ์ดนะคุณผู้ชมเนี่ยเราจ้างมาคนหนึ่งแล้วอันนี้เป็นไมเคิลนะอันนี้เป็นเกี่ยวกับรถนะคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจกันว่ามันอ่านว่าอะไรนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมจำได้ว่าคำเนี้ยมันแปลว่ารถนะ vehicle แล้วกันไปไม่รู้กันนะว่าอ่านว่าอะไรคุณผู้ชมเออถ้าทุกคนมาเนี่ยก็กดไปที่ Vehicle Spawner นะคุณผู้ชมกดมาปุ๊บมันก็จะเป็นรถหลายๆชนิดเลยคุณผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำเนี่ยสมมติถ้าเราเข้ามากับเกี่ยวกับโหมดรถใช่ไหมคุณผู้ชมให้กดไปที่ File Intro สักอย่างนั่นแหละอันเนี้ยพอเรากดไปปุ๊บใช่ไหมคุณผู้ชมดูนะเฮ้ยคันนี้สวยว่ะคันนี้คันนี้ดูดิเห็นปะคือผมจะเข้าไปอยู่ในรถทันทีนะคุณผู้ชมโอ้ยจะมีประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็น save รถนะคุณผู้ชมแล้วก็ fix อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะมีการแต่งได้ด้วยนะคุณผู้ชม modification อันสักอย่างนั่นแหละอันนี้เป็นแบบอัปเกรดเต็มเลยคุณผู้ชมแนะนำนะให้กด add all postman upgrade แล้วก็ add all เอ่อ armor อะไรสักอย่างนั่นแหละนั่นแหละให้กดไปนะคุณผู้ชมนี่จะเป็นการแต่งแบบเต็มระบบนะโอ้คุณผู้ชมกว่าจะได้เข้าเล่นนะคุณผู้ชมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะคุณผู้ชมอยู่ๆมันก็หลุดแล้วพอแบบคือเมื่อกี้ผมไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชมอยู่ๆมันก็หลุดไปใช่ไหมอย่างที่ได้เห็นนะคุณผู้ชมแล้วผมก็เสียเวลาเกือบยี่สิบนาทีเลยผมก็ไม่รู้ไปทำมีท่าไหนได้เข้าเล่นอีกรอบนึงนะผมไปกดเข้าเล่นไม่ได้คุณผู้ชมคือกูแบบ the fuck จัดอะไอ้เหี้ยเอาเป็นว่าเราถึงไหนผมจำไม่ได้แล้วผมจะขอมาต่อกับบอดี้การ์ดผมรีวิวไปแล้วรถผมรีวิวไปแล้วผมจะขอต่อกับคำว่า world หรือว่าโลกนะคุณผู้ชมอันนี้เป็น people นะคุณผู้ชมเราก็จะเลือกได้นี่เป็นแบบให้ทุกคนเขาโกรธ angry นะคุณผู้ชมให้โกรธมาเนี่ยคือเป็น angry คุณผู้ชมแล้วก็ pace อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรคุณผู้ชมเหมือนกันนั่นแหละคล้ายๆนั้นอ๋อมันจะแบบให้ทุกคนยิงปืนได้ปะใช่ปะน่าจะใช่มั้ยคุณดูแล้วเออเหมือนจะเป็น โชว์เลือดหรือเปล่าประมาณนี้นะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับรถนะคุณผู้ชมว่าให้รถบนโลกใบเนี้มันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมก็เลือกได้หมดนะผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็จะมีแบบว่าอันเนี้ยเป็นอะไรว่า boost เอ็น พี ซี radio volume ก็แบบ boost เสียง volume ของคนอื่นนะหรือว่า boost เสียง เออเสียงวิทยุนั่นแหละอืมอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับสีนะคุณผู้ชมเราจะเลือกได้หมดเลยว่าเป็น white red green คือมันคือเราจะสามารถเลือกได้หมดว่าให้โลกใบเนี้ยเป็นรถสีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมดูดิคือมันจะเป็นทั้งโลกนะคุณผู้ชมว่าให้เป็นรถสีอะไรนะผมขอเลือกเป็นสีเขียวแล้วกันคุณผู้ชมดูดิเอาเป็นประมาณนี้กันนะคุณผู้ชมแล้วก็มีเลือกเกี่ยวกับสภาพอากาศเป็นร้อน อะไรสักหลาย ๆ อย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีหลายอย่าง อันนี้นี่สมมติถ้าใครจะทำแนวรีวิวรถรีวิว mod เนี่ยให้แนะนำให้กดนี้คุณผู้ชม no traffic นะ ไม่รู้อ่านถูกปะนะ แต่ว่ามันจะเป็นการที่เสกให้รถทุกคันบนโลกวันนี้หายไปหมดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปลองให้ดูดูดิถ้าใครจะทำแบบแนวซิ่งรถหรืออะไรก็ช่างแนะนำให้มาเปิดอันนี้คุณผู้ชมเพราะว่ามันจะเป็นผลดีนะจะได้ไม่ต้องแบบติดไฟดงไฟแดงหรือมีรถมาขวางทางคุณผู้ชมมีต้นกล้วยได้เฮียเอาเป็นอันนี้เป็นเกี่ยวกับเวลาคุณผู้ชมให้เลือกได้นะ อันนี้เป็นกลางคืนหน่อยอันนี้มืดหน่อยอันนี้เริ่มเช้าแล้ว อันนี้เป็นแบบกลางวันแล้ว เอ้ย อันนี้เป็นเช้า อันนี้คือแบบตีห้าประมาณตีห้าอันนี้ถือว่าสวยๆไป อันนี้ก็เป็น midday ก็แบบกลางวันแบบวันๆเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็น afternoon ก็เริ่มเย็นหน่อย อันนี้ก็เป็น sunset ก็เริ่มแบบพระเจ้าพระพระอาทิตย์ตกแล้วไม่ใช่พระเจ้านะ อันนี้ก็เป็นมืดเลยคุณผู้ชมดูดิ อืมถือว่าเยอะ ผมจะขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะ มันดูสวยดีนะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า หนึ่งชั่วโมงข้างหลัง แล้วก็ไปห้านาทีข้างหน้า อะไรหลายๆอย่าง มีให้เลือกหมดนะคุณผู้ชม Object อันนี้จะเป็นแนวประมาณแบบเสกของคุณผู้ชมเสกยังไงดูนะ อันนี้แล้วกัน เห็นปะเนี่ย ไฟ เอาบาร์บีคิวก็ได้เนี่ย เป็นเนี่ย คือให้เสกแบบเสก object อย่างเนี้ย เหมือนเวลาเราจะถ่ายรูปก็ได้ สมมติให้เราให้เรามาเลือกนะผู้ชมดูดิ ไม่รู้ว่ะคุณผู้ชม กูทำอะไรไปวะ การ อ๋อ เป็นการดูคุณผู้ชมเนี่ยดูดิ เป็นการจัด เป็นการจัดรู้แล้ว เนี่ยดูเนี่ย มันจะมีให้ให้บังคับแล้วคุณผู้ชมเป็น Q Z down X อะไรอย่างเนี้ย เข้าใจปะยากอะ เอฟ พี เอส control เหมือนกับเป็นการโชว์ เอฟ พี เอส นะคุณผู้ชม เจ็ดสิบเก้า อ๋อ อันนี้เป็นการโชว์เกี่ยวกับ เอฟ พี เอส เออ ถูกแล้ว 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 อันนี้ แล้วก็อะไรกันอะไรปะ Phone setting อ๋อ นี่ผมเคยเล่นอยู่ เคยเล่นอยู่คุณผู้ชมดูนะ นี่นี่ผมเลือก เดี๋ยวผมเลือกโทรศัพท์ไปดูเทเวอร์ดูนะ นี่ ถ้าผมหยิบขึ้นมา มันจะเป็นมือถือของเทเวอร์นะคุณผู้ชม อันนี้เป็นมือถืออะไรของใครก็ไม่รู้คุณผู้ชมกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มันมีน้อยคุณผู้ชมผมพูดเลย แล้วก็อันนี้เป็น remove ทั้งหมดนะคุณผู้ชม กด yes ไป ก็จะเป็นการลบทุกอย่างนะคุณผู้ชม เอาเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชม มันเยอะแล้วผมก็แบบ คือคลิปเนี้ยผมไม่ค่อยมีเวลาตัด ผมต้องขออภัยนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมรีบมากผมผมรีบพูดรีบแบบ คือไม่ให้มันมีช่อง dead air นะ เออ เป็นว่าถ้าใครชอบผมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยแล้วผมไม่ไม่ไม่ใช่ว่าลงช้าอาจจะไม่ลงเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ใช่ไม่ลงอ่ะ คือปกติสัปดาห์นึงผมจะลงประมาณ สามถึงสี่ คลิปใช่ไหมคือสัปดาห์นี้ผมลงไปแค่สามคลิปเองนะคุณผู้ชม แล้วก็แบบคลิปนี้ไม่ค่อยมีเวลาตัด อาจจะตัดลกๆหน่อยผมก็ขออภัยด้วยกันนะคุณผู้ชมอาจจะใส่แค่แบบซาวซาวเพลงอะไรแค่นี้นะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปกันนะคุณผู้ชมวันนี้ผมไปบ๊ายบาย